ขอเกได้ขอปัญหาปากค้อกนะซึ่งมีอยู่กับทุกคน่าโลกหน้ามีไหมขอเรื่องโลกหน้ากับผู้ไปสู่โลกหน้าโลกหลังอะไรมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของใครเป็นเรื่องของทุกคน กขาถามันั้นเราก็ได้ตอบเขาถามเขาเมื่อวานนี่มีไหมแล้วเมื่อเช้านี่มีไหมปัจจุบันนบบัดน,นี้มีไหมแล้วตอนบ่ายตอนเย็นและคืนวันนี้ก็มีไหมถามไปเขาก็ยอมรับว่ามีแล้วลวันพรุ่งนี้จะมีไหม มันบรือนเดือนนี้เดือนหน้าปีนี้ปีหน้าต่อไปจะมีไหมมันเคยมีมาแล้วเนี่ยมันจําได้มันก็พอเดาไปได้ถึงยังเรื่องยังไม่มาก็ตามก็สิ่งที่จําได้แล้วไปเทียบเทียงกันถ้าเป็นสิ่งที่เคยมีเคยเป็นมาแล้วแล้คร้างหน้าจะต้องเป็นประจานนี้ดังที่เคยเป็นมาเช่นเมื่อวานนี้มีมาแล้ววันนี้ก็มีมันก็เคยผ่านมาอย่างนี้เป็นลําดับเราจําได้เราไม่ลืมแล้ว ตอนบ่ายตอนค่ำตอนกลางคืนตอนปันวันทุนนี่เช้าเราก็เคยเคยเที่ยบมาแล้วตั้งแต่เรื่องที่มันเป็นมาย่างนั้นผ่านมาซึ่งไม่มีอะไรผิดกันพอยอมรับกันว่ามีนี่ก็คือความหลงเรื่องของตัวเองแค่เรื่องเดียวเท่านั้นมันจึงเป็นเรื่องใหญ่โตโลกหน้ามีไหมคนตายแล้วจะได้เกิดไหมนั่นมันเป็นคู่กัน พอผู้เกิดผู้ตายอยู่นี้ก็คือใครเนี่ยก็คือเรานั่นเองที่เกิดที่ตายอยู่ตลอดมามาโลกนี้ไปโลกหน้าก็คือเราโลกหลังคือโลกผ่านมาแล้วก็คือเราจะเป็นใครถ้าไม่ใช่สัตว์โลกผู้เป็นนักท่องเที่ยวนี้เที่ยวนี้ไม่มีใครเป็นผู้แบกหามปัญหาเหล่านี้เนี่ยโทษแหงความหลงความจําไม่ได้ มันมาแสดงอยู่กับตัวของเราแต่เรายังจับจับสารุเอจทมันไม่ได้เป็นมาเพราะเหตุใดสิ่งที่เคยผ่านมาแล้วมันก็จำไม่ได้ในเรื่องของตัวเลนหมุนตัวเองนม่ทราบจะไปทางไหนความหลงตัวเองจึงเป็นเรื่องรุ่งยากอึูไม่น,อน้อยหลงสิ่งอื่นนั้นค่อยนั้งชั่วไอ้หลงตัวเองนี่มันเป็นปัญหาผลมันก็จะท้อนกลับมาหาตัวเองไม่ไปที่อื่น พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้คลี่คลายเรื่องของตัวเองการจะไปคลี่คลายเรื่องของตัวเองด้วยวิธีอื่นใดไม่สําเร็จนอกจากเรื่องจะทําคุณงามความดีเข้ามาเลงนดับเป็นเครื่องสนับสนุนด้นเข้ามาสู่คิตภาวนาเพื่อจะคลี่คลายดูเรื่องตัวเองเรื่องตัวเองคือเรื่องคืออะไรก็คือเรื่องของใจใจเป็นผู้แสดงกอดเหตุกอบผลอยู่ตลอดเวลาทั้ง ความสุขความทุกข์ความยุ่งเหยิงวุ่นวายส่วนมากเป็นอย่างนี้ไม่ไม่ไม่เป็นความดีถ้าไม่ใช้ความบังคับบัญชาในทางที่ดีมันจะมีแต่ความทุกข์ร้อนจะเกิดขึ้นมาจากความผุ้งสร้างวุ่นวายคิดใจแสบไปในแง่ต่างๆโดยหาเหตุหาสาระไม่ได้แต่ผลที่จะพึงได้รับนั้นมันเป็นสาระสําคัญอันหนึ่งที่จะให้เราเกิดความกระตุกกระเทือนได้ เป็นเรื่องยากเรื่องหนักความหลงตัวเองพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้ดูตัวเรื่องคือดูดูตัวใจที่แรกยังไม่เข้าใจก็ต้องบอกวิธีเอาอย่างนี้ซะก่อน่อะท่านสอนให้ภาวน,นานำทำบทใดก็ตามมาเป็นเครื่องบริกรรมเพื่อให้จิตตัวหาห,าหลักยึดไม่ได้วุ่นวายหาแต่หลักแต่เจนแต หาหลักเกณฑ์มาได้กลายเป็นเรื่องความเลวไหลไปหมดทั้งวันทั้งคืนเดินเดินนั่งนอนตลอดพบตลอดชาติน,นี่จะความเลวไหลทั้งทั้งที่ทส่อสแสงหาคิดมาวุ่นขุนมัวไปหมดมันไม่มีสาระที่จะยึดท่างจริงสอนให้ยึดสาระทำเช่นให้สอนสอนใภาวนาพุทโธหรืออัตติเจสารโรมาอะไรก็แล้วแต่นี่คือสาระเพื่อจะให้จิต ที่ส่งไปที่ต่างๆวุ่นไปหมดทั้งวันทั้งคืนนั้นได้เกาะกับอารมณ์นั้นและรวมกระแสของตัวรวมความสนใจเข้ามาอยู่ในจุดเดียวความรู้ก็จะรวมตัวเข้ามาสู่จุดนั้นจุดนั้นจึงเป็นที่รวมแห่งความรู้คือจิตกระแสของความรู้ทั้งหมดจะรวมตัวเข้ามาสู่อารมณ์แห่งธรรมที่ บริกรรมหรือภาวนาอยู่ได้อยู่ด้วยความสนใจด้วยความมีสตินั้นแล้วก็ปรากฏขึ้นมาเป็นความสงบพอปรากฏจิตเป็นปรากฏเป็นความสงบขึ้นมาเราก็พอทราบได้ว่าความสงบนี้เป็นหลักอันหนึ่งหรือเป็นที่ยึดของจิตอันหนึ่งความที่จิตปรากฏเป็นที่ยึดของตนหรือเป็นหลักเป็นใจขึ้นมาได้เพราะอะไรก็เพราะบทธรรม เป็นเครื่องเกาะของจิตในเมื่อเราเห็นคุณของสารธรรมที่ปรากฏขึ้นเป็นความสงบเช่นนี้เราในขณะเดียวกันเราก็เห็นโทษแห่งความพุ่งชลาดวุ่นวายของจิตที่หาหลักจิดมาได้แล้วกาอความเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่ตัวในขณะเดียวกันมีเป็นขั้นหนึ่งคือท่านสอน ให้รู้เรื่องของจิตในขั้นนี้ก่อนแลวพยายามทําจิตให้มีความสงบแน่วแน่ลงไปโดยลําดับด้วยบทธรรมดังที่กล่าวมานี้เจริญแนวเจริญเน่จนมีความชำนิชำนาญกระทัง่งจิตเดินรับความสงบได้ตามความต้องการเป็นความชำนาญในการภาวนาเพื่อความสงบจิต พอจิตรวมเป็นตนเป็นตัวเข้ามาปรากฏเป็นความบูเด่นขึ้นมาแล้วนั่นแหละในขณะเดียวกันก็เป็นอันว่ารวมกิเลสเข้ามาสู่จุดเดียวเพื่อเห็นได้ชัดกิเลสทิ่เป็นไปตามกระแสะของจิตพุ่งสรงส้างปัญญ่ต่างๆจนกระทั่งคำนึงคำนวณไม่ได้นั้น เราไม่สามารถที่จะยึดจะจับตัวของมันได้ว่าอะไรเป็นกิเลสอะไรไม่เป็นกิเลสแต่เมื่อจิตที่พาให้เป็นกิเลสเพราะอันหนึ่งเป็นเครื่องบังคับจิตนั้นได้แก่กิเลสมันสงบตัวเข้ามาเมื่อจิตสงบตัวเข้ามากิเลสก็สงบตัวเข้ามาเมื่อจิตเป็นชิ้นเป็นอันเป็นจุดเป็นหมายพอเข้าใจชัด เรื่องของกิเลสก็เข้ามาในสุดก็เข้ามาสู่วงแคบคือในจุดเดียวกันผ่านจึงสอนให้พิจนารณาทางด้านปัญญาที่นี่คลี่คลายดูมัดอันนี้หรือก้อนอันนี้มันไปว่ามันไปสนใจกับอะไรในขณะที่ไม่สงบมันไปยุ่งกับเรื่องอะไรบ้างนะที่นี่ ในขณะที่สงบเป็นอย่างนี้ไม่ก่อควรตัวเองขณะที่ไม่สงบไปเกี่ยวข้องกับเบื้องอะไรบ้างมีรูปเสียงคลอโน้นเป็นต้นมันก็ต้องไปตรงนั้นจิตมันหนักในอารมณ์อะไรนี่เราพอทราบได้เมื่อจิตมีความสงบเห็นจิตแสดงตัวออกไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์อันใดก็เป็นอันว่าทราบกันที่นี่ล่งองลอยของจิตก็พอมองเห็นได้ พราะจิตเคยสงบปลอยความตัวออกไปก็ทราบทานจงสอนให้พิจารณาคลี่คลายทั้งสิ่งที่จิตไปเกี่ยวข้องนั้นคืออะไรให้เห็นอย่างชัดเจนรูปรูปอะไรไปเกี่ยวข้องกับรูปนั้นเพราะเหตุอะไรดูรูปขยายรูปแยกส่วนแบ่งส่วนรูปนั้นให้เห็นชัดเจนตามความจริงทองมันเมื่อเราได้แยกแยะ ส่วนรูปจะเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ให้เห็นตามความเป็นจริงของมันแล้วในขณะเดียวกันก็จะได้เห็นความเหลวไหลของจิตที่จะยึดมั่นถือมั่นสัมพันธ์ต่างๆโดยหาสาเหตุอะไรไม่ได้หะมุ่ความจริงไม่ได้เพราะพิจารณาอันนั้นแล้วไม่มีอะไรมีแต่เป็นความสัมพันธ์ของจิตเป็นหมาอัตตาหานี่ในขณะเดียวกันก็ทําให้เห็นโทษ แ่งความไปสําคัญมัอหมายความ,ม,มยิ่งมั่นถือมั่นของจิตในในขณะนั้นด้วยเมื่อพิจารณาหลายครั้งหลายหนเข้าไปมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นทั้งรูปหรือเสียงสิ่งลดเครื่องสัมผัสทั้งอาการของจิตที่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นให้เห็นชัดเจนขึ้นโดยลําดับเช่นเดียวกันจนกระทั่งรู้แจ้งเห็นชัด ด้วยปัญญาที่พี่คายอยู่โดยสม่ำเสมอทั้งภายนอกรู้แจ้งเห็นชัดทั้งอาการของจิตที่ไปเกี่ยวข้องนั้นเพราะเหตุนั้นเห็นนั้นเห็นนั้นน,น,นะแต่ก่อนไม่ทราบว่ามนเกี่ยวข้องเพราะเหตุอะไรนี้ก็ทราบชัดไปเกี่ยวข้องเพราะเห็นนั้นนั้นก็คือเพราะหลงอันนั้นเพราะความสัมพันธ์ผิดอย่างนั้นอย่างนั้นทีนี้เมื่อพิจารณาตามความจริงเห็นตามจริงในสิ่งภายนอกแล้วเราก็ทราบคัดว่าจิตมันไปสําคัญ์เป็นอย่างนั้นนั้นมันจึงเกิอดอุปทานความมั่นถือมั่น ความรักความชังขึ้นมาเป็นที่เรือดเพิ่มไปอีกก็ทราบทั้งความหลายๆของจิตจิตเมื่อรทราบวาตถุนั้หลายๆแล้วมันก็ถอนตัวเข้ามาเพราะจะฝืนิไปยึดมั่นถึงมันก็ปัญญาก็แทงทะลุไปหมดแล้วไปยึดมั่นถึงมันหาอะไรก็เลยพิจารณาแล้วรทราบชัดแล้วว่าคือสิ่งนั้นเป็นนั้นอันนั้นเป็นนั้นนี่วิธีคลี่คลายกองปัญหาใหญ่ ที่รวมแล้วเป็นผลกองทุพันายใจท่านสอนให้ขี้คายอย่างนี้เมื่อขี้คายอย่างนั้นอยู่โดยสม่สำเสมอไม่ลดไม่ละจนเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนแล้วไม่ต้องบอกให้ปล่อยจิตรู้แล้วจิตป,ปล่อยเองจิตที่ยึดคือจิตไม่รู้เมื่อรู้เต็มเต็มหัวใจแล้วต้องปล่อยเต็มเต็มตัวทีเดียวปล่อยอย่างไม่มีอะไรเสียดาย เข้ามาความกังวลทั้งหลายที่จิตเคยวุ่นวายนั้นมันก็หายไปเองเพราะปัญญาสอดสอบเมาทลุให้เห็นแจ้งหเห็นชัดไปหมดแล้วก็ไม่สบจะไปงมอะไรอีกน่ปัญหาของหัวใจมันก็แคบเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆภายนอกมันก็หมดไปหมดไปมันก็เข้าทำรองที่เคยเทศนนเองแล้วก็มาคลี่คลายดู ขณะจิดที่แยกออกไปในเรื่องอะไรบ้างในขณะเดียวกันมันแยกออกไปจากที่ไหน,นพอสติปัญญาทรรมันแยบออกขณะนั้นมันก็ดับในขณะนั้นไม่ถึงก็ต้องเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขึ้นมาเพราะสติทันปัญญาทาันคอยตีคอยต้อนคอยปราบปรามปัญญ์เสมอแล้วขยับเข้าไปตามน้องรอยมันเข้าไป ไอ้ลูกเจ้าหลานเลน้ของเกรดมันออกมาจากไหนอืตั้งแต่ตัดต่งตตงตางๆมันยังมีพ่อมีแม่แล้วี่เรีนนี่พ่อแม่ของมันคืออะไรมันมาจากไหนปรุงแล้วปรุงเล่าคิดแล้วคิดเล่าสําคัญมันหมาอยู่ไม่หยุดไม่ถอยปรุงก็ปรุงขึ้นที่จิตไม่ปรุงขึ้นที่อื่นตามเข้าไปโดยลําดับลำดับ,ดบนี่คือค้นดูเรื่องของจิต จนกระทั่งทราบว่าจิตนี้ได้ขาดกับถึงใดแล้วและยังอันใดที่มีความสัมผัสมีความสนใจที่อยากรู้อยากเห็นอยู่เวลานี้จิตก,ก็ตามเชื้อนี้เข้าไปอกิเลกก็แค่ถึงเพราะ ขาดระทานหมดที่จะไปสื่อต่อกับตู้ขับเสียงกับกลิ่นกับรดเร้่ขนปัดทั่วโลกดินแดงหายสงสัยไปหมดเท่าเหมือนกับโลกใหม่เหลือแต่ความรู้ที่รุงอยู่ยิบยับยิบยับอยู่ภายในทนี่ตัวขนองก็อยู่ที่นี่ตัวปรุงตัวแต่งตัวดิ้นโดนกระวนกระวายก็มีอยู่ที่นี่แต่ก่อนดิ้นไปไหนก็ไม่ทราบทราบแต่ว่าผลที่ปรากฏขึ้นมานั้น ไม่เป็นที่พึงพอใจทุกระยะไปเรียกว่ามีแต่ความทุกข์ซึ่โลกไม่ต้องการทั้งนั้นเราเองก็แบกกองทุกข์แต่หาทางออกไม่ได้เพราะไม่ทราบเงื่อนแก่เงื่อนไขันเฮ้ยพอทราบแล้วเรื่องเหล่านี้มันก็ไม่มีมันก็ยิ่งเห็นชัดที่จิตแสดงเป็นตัวละครเป็นตัวเรื่องตัวราวอยู่ภายในตัวเองที่หาที่ยึดที่เกาะอะไรไม่ได้แต่ก็แสดงอยู่ภายในตัวเพราะเห็นอะไรจริงไม่ยึดไม่เกาะเพราะเข้าใจแล้วจะไปยึดไปเกาะ เรื่องมันก็มีแต่ยุ่ยักยิ่ยากอยู่ภายในจิตมียิ่งเห็นได้ชัดสำหนดเข้าไปพิจารณาเข้าไปคุยเฉียบขุดค้นด้วยสติด้วยปัญญารอบตัวอยู่ทุกขณะน,นะไม่ว่าทุกเอียบดลและทิกลายเป็นทุกขณะที่จิตกระเพื่อมตัวออกมารู้ทั้งขณะที่กระเพื่อมรู้ทั้งขณะที่ดับไป เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นจากขณะที่ปรุงที่แต่งนัง้นหมายเลยไม่มีเพราะตามทังพอกระเพื่อมก็รู้รู้แล้วดับเรื่องราวไม่เกิดเกิดขึ้นมาขณะนั้นดับดับดับไม่แต่กินแต่ก้านออกไปไหนเพราะตัดสะพานหมงแล้วเนื้อภายนอกด้วยปัญญาต่อไปก็เมื่อสติปัญญาได้ค้นคว้าอยู่ อย่างไม่ลดละท้อถอยด้วยความสนใจอยากรู้อยากเห็นสิ่งที่เป็นไยสิ่งที่ก่อให้ก่อกําเนิดเกิดเป็นสัตว์เป็นบุคคลท่องเทียนในวาแต่งสารคือตัวใดแน่อะไรเป็นสาเหตุแน่อยู่ที่ไหนเวลานี้มีเรียกว่าคุ้ยเขี่ยขุดคน้นลงไปด้วยปัญญาก็ไม่พ้นที่จะรู้จะเห็นตัวเหตุอันสําคัญที่ก่อกองทุกข์ให้กับนโลก เรื่องเจเลสที่แทรกอยู่ภายในจิตอันอย่างลึกับนั่นแหละทีนี้เปิดเผยตัวขึ้นมาแล้วเพราะไม่มีที่หลบซ่อนรูปเสียงลิ่นสเครื่องสัมผัสซึ่งเป็นที่หลบซ่อนแต่ก่อนไม่มีใน้ตัดสะพานหมดแล้วก็มาหลบซ่อนอยู่ที่จิตท่านเองถือจิตเป็นที่หลบซ่อนคน้นคว้าลงไปที่จิตจนแหลกกระจายไปหมดไม่มีอะไรเหลือเหมือนกับกภาวะธรรมทั่วๆไปที่เคยได้พิจารณาโดยทางปัญญาอันนี้ก็พิจารณาแบบนั้นเหมือนกัน สุดท้ายกิเลสก็แตกกระจายออกจากตัวทีนี้เราจะไม่ทราบได้ยังไงว่าตัวไหนเป็นตัวก่อเหตุให้เกิดในภพนั้นภพนี้จะเกิดที่ไหนมัง่งมนเกิดที่ไหนม้างไม่สําคัญสําคัญแต่ตัวนี้เป็นตัวเกิดอย่างแน่นอนแล้วบัดนี้ได้ทําลายความเกิดซึ่งเป็นเชื้อสัมพันธ์อยู่ภายในจิตนี้ออกโดยสิ้นเชิงแล้วไม่มีอันใดที่จะต่อกันตออีกแล้วนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทราบได้อย่างชัดเจนภายในจิตนี่แหละที่ว่าโลกหน้ามีไหมนม่ตัวนี้เองเป็นผู้จองโลกหน้าตัวนี้เองเป็นผู้เคยจองโลกที่ผ่านมาแล้วก็คือตัวนี้เองเป็นตัวที่เคยเกิดเคยตายซ้ำๆซักๆไม่หยุดไม่ถอยจนไม่สามารถจําเรื่องความเกิดความตายความทุกข์ความลําบากของตนในพบน้อยพบใหญ่ได้คือตัวนี้ที่ตมมวล เข้ามาแล้วก็มาอยู่ที่จิตดวงเดียวรวมกันที่นี่ทำลายกันที่นี่พอทำลายกันเสร็จสิ้นลงไปโดยมีเหลือแล้วปัญหาเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องความทุกข์ความลาบากอันเป็นสาเหตุมาจากความเกิดความตายนี้ไม่มีเนี่ยรู้เลยอย่างชัดชัดในเรื่องว่าโลกหน้ามีไหมนั่นก็หมดปัญหาโลกที่เคยผ่านมาแล้วก็ละมาแล้วโลกหน้าที่จะไปข้างหน้าก็ตัดสะพานไว้แล้วไปไม่ได้ขาดประเด็นลงไปหมดปัจจุบันก็รู้เท่า ไม่มีอันใดเหลืออยู่ภายในจิตนั่นเลยขึ้นชื่อว่าสมมุติแม้ละเอียดนี่เป็นจิตที่หมดปัญหาแก้ปัญหาของจิตแก้แก้ที่ตรงนี้เมื่อแก้ที่ตรงนี้แล้วไม่มีปัญหาอะไรกับโลกจะก,กว้างแสนกว้างขนาดไหนที่จักรวาลก็ตามอันนั้นมันเป็นเรื่องอันหนึ่งต่างหากของเขาเรื่องสําคัญที่ทําความกตุกือนแต่ตนอยู่โดยสม่ําเสมอไม่ลดละ จกนกระทั่งปัจจุบันและจะเป็นไปข้างหน้าก็คือเรื่องของจิตตัวมีภัยฝังจมอยู่ภายในตัวเองนี้เท่านั้นเมื่อแก้ภัยอันนี้ออกพิษอ,อันนี้ออกหมดแล้วมันไม่มีอะไรเป็นพิษเป็นภัย่องโลกหนานโลกหลังจะมีหรือไม่มีมันหมดความสนใจที่จะไปคิดเพราะทราบแล้วว่าตัวนี้หมดปัญหาที่จะไปก่อนในโลกไหนอีกแล้วน เนี่ยการเรียนการแก้ปัญหาตัวเองแก้ลงที่ตรงนี้พระพุทธเจ้าก็แก้ที่ตรงนี้าาหาวกอรหันท่านแก้ที่ตรงนี้รู้กันที่ตรงนี้ตัดได้ขาดโดยชื่นเชิงที่ตรงนี้ได้ประกาศองค์ศาสดาขึ้นมาว่าเป็นผู้ชิ้นแล้วจากทุกหรือเป็นศาสนาเอกของโลกก็ประกาศขึ้นมาจากความหมดเรื่องอันนี้เองการเรียนโลกจบก็เรียนจบที่จิตโลกคือหมูส่สาตาตัตชัตตะแปลว่าผู้คล้องคล้องอยู่ที่จิต ตัดขาดกันตรงนี้เรียนรู้กันที่นี่สาวกอรารหัะหันก็เรียนรู้กันที่อย่างเต็มใจหมดปัญหาท่านเหล่านี้เป็นผู้แก้ปัญหาตกอย่างไม่มีสิ่งใดเหนือหรอเลยพวกเราเป็นผู้รับเหมาในกองทุกเป็นผู้รับเหมาในปัญหาแต่ไม่ยอมแก้ปัญหามีแต่กวาดต้อนเข้ามารับอยู่ตลอดเวลาความทุกข์เป็นเต็มที่ทั้หัวใจ อะไรๆก็ไม่เท่าเพราะไม่หนักเท่าหัวใจที่แบกกองทุกแบกบอยู่ที่หัวใจเพราะเรียนไม่จบแบกบแต่ทุกเพราะความรุ่มความหลงเมื่อวิชาคือความรู้ได้ปรากฏขึ้นแล้วทําลายสิ่งที่เป็นภายในทั้งหมดออกจากจิตใจชื่อว่าเป็นผู้เรียนจบแล้วคำว่าใจพบกายมาพบกูปภพบรูปภพบข้าหมดมันอยู่ที่ใจกามาพบก็คือจิตใจที่ประกอบด้วยสิ่งนั้นรูภพบ อารูว่าพบสมมุติถึงนั้นๆอยู่ในสามพบฝังอยู่ภายในจิตใจเมื่อใจได้ถอดถอนสิ่งเหล่านี้ออกหมดก็เป็นอันว่าหมดปัญหานี่แก้ปัญหาแก้ที่ตรงนี้โลกนี้โลก,นโลกหน้าอยู่ที่นี่เป็นผู้ที่จะก้าวไปโลกไหนไหนก็คือผู้นี้จะก้าวไปรับทุกข์มากน้อยก็คือผู้นี้คือตัวองจักที่มีอยู่ภายในจิตใจไม่มีอยู่ในที่อื่นใด พระพุทธเจ้าท,าท่านสอนลงที่จุดถูกต้องเหมาะสมที่สุดคือใจอันเป็นตัวการสําคัญสิ่งที่การมาเหล่านี้มีอยู่กับใครถ้ามันมีอยู่กับเราทุกทุกคน,นแล้วการแก้ทำไมาแก้ตรงนี้เราไปแก้ที่ไหนกันเราจําเป็นเราจะต้องไปถามโลกไหนๆผู้ที่จะไปสู่โลกสู่กองคืนกองไฟก็คือใจตรงนี้ ถ้าม่แก้ตรงนี้ก็ไม่พ้นที่จะไปโดนกองไฟคือความทุกข์ร้อนถ้าแก้ตรงนี้แล้วขอไม่มีปัญหาออกไฟยี่ที่ไหนไม่มีปัญหาเมื่อรักษาตัวได้แล้วเนี่ยมันก็มีเท่านั้นมีเป็นโลกที่หนักมากสำหรับมวลตัดโลกทั้งหลายไม่ปัญหาอะไรเกิดขึ้นผมมักจะขึ้นตรงนี้ ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วผุดโลกน้ามีไหมนรกมีไว้สวรรค์มีไหมันรันนี้ก็าถามวันนานรกสวรรค์มีไหมแล้วก็ขี้เกียจจะตอบพระพทธเจจะตอบอะไรผู้แบบนรกสวรรค์ก็คือหัวใจเขกคุนมีอยู่กับทุกคนแล้วจะตอบไปให้เสียไเรื่องเวลาทําไมแก่ตัวตัวเหตุที่จะไปนรกไปสวรรค์แก่เหตุหรือบ,บำรุงเหตุ ในทางที่ดีแก้เหตุในทางที่ชั่วเสียความทุกข์มันก็ไม่มีถ้าแก้ถูกผิดแล้วมันจะผิดตรงไหนเพราะสัขาทาสอนให้แก้ทูกที่ผิดไม่มีผิดธรรมะนิยานนิยธรรมก็นาผู้ที่ติดความทุกข์ร้อนด้วยอํานาจแห่งความร่มหลวงด้วยสัขาธรรมนั้นดีแล้ว แก้ที่ตรงไหนท่าไม่แก้ที่จิตปัญหาอันใหญ่โตก็มีอยูทจิตที้เท่านั้นความรู้อันนี้แหละอยากก็คือความรู้อันนี้ละเอียดก็คือความรู้อันนี้ทําให้คนอยากทําให้คนละเอียดก็คือความรู้อันนี้เพราะที่ลเอียดเป็นเครื่องหนุนหลังทําให้ละเอียดก็เพราะความดีเป็นเครื่องหนุน ละเอียดไปจนกระทั่งสุดละเอียดแล้วก็สุดสมยุติลงด้วยความพ้นทุกข์ไม่มีเชื่อสืบต่ออีกต่อไปนั่นก็มีอยู่ปัญหาที่เขาถามนี่หละการแก้วความขี้เกียจจะแก้วิธีไหนนถ้าจะเอาความขี้เกียจไปแก้วความขี้เกียจเนี่ยมันก็เหมือนคนนั้นตายนั่ง ความขี้เกียจมันอ่อนไปหมดมันเหมือนคนจะตายอยู่แล้วจะเอาความขี้เกียจไปแ้ฉนอนซะดีนะัมจะตายแล้วนะั่นตายอยู่บนหมอนรือว่างตื่นแล้วก็มายอมลุกเพราความขี้เกียจมันเอียบย่ำทำลายมันบังคับไว้ให้ลุกนี่นั่นถ้าเอาความขี้เกียจไปแ้มันก็เป็นอย่างนั้นถ้าเอาความขยันหมันเพียเข้าไปแก้ก็ลูก,กปุ๊บปั๊บขึ้นมาสู้กันการที่มีการต่อสู้มันก็ต้องมีหวังชนะจนได้ ถ้ายอมหมอบราบไปเลยมันก็มีแต่แพ้ท่าเดียวหรือจะเรียกว่าแพ้หรืออะไรก็ไม่ทราบก็ไม่มีทางต่อสู้จะว่าแพอะไรได้ถ้ามีทางต่อสู้สู้เขามาได้ก็พอจะว่าแพ้คนนี้แพคนนั้นชนะแต่นี่หาทางต่อสู้ไม่ได้เลยไม่มีทางต่อสู้ไม่ต่อสู้เลยไม่สนใจต่อสู้เลยยอมราบเอาอย่างเดีออยวนี่จะว่าไงล้วไม่ว่าบอยลางเืินของกิเลสจ่ว่าอะไรมันก็บอยนั่นแหละ จะเอาหนี้ไปแก้ที่เลสมันก็เป็นเสริมที่เดสดใช่ไหมมันเต็มหัวใจแล้วจะเสริมให้มันมากอะไรอีกจะไปไว้ที่ตรงไหนใจก็มีดวงเดียวนอกจากแจแก้แมันออกด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความอุตสาห์พยายามโดยทางเหตุทางผลเราคิดรอบแล้วยากลบาบากเราก็สู้เหมือนยังถอดหัวน้ําออกจากเท้าของเราเจ็บก็ต้องทนทอด ถ้าจะเราจะยอมให้มันปักจมอยู่นั้นมันก็จะเน่าแคะไปหมดทั้งเท้าแล้วไปไม่ได้เลยเสียฉันทั้งเท้าไปหมดเพราะฉะนั้นเหตุผลมีอยู่อย่างเดียวว่าต้องถอนมันออกให้ได้เกืบขนาดไหนต้องยอมถอนต้องทนนี่เหตุผลทุกก็ต้องยอมรับเมื่อถอนหัวน้าออกแล้วมันก็หมดพลิษวไถยางไปมันก็หายไม่มีทางกําเริบต่อไปเหมือนกับที่หัวน้ำมันจมอยู่ในนั้นเนี่ย อันนี้ที่เรยก็คือหัวน้ําเราดีๆนี่เองเราจะยอมันอยู่ตลอดเวลามันเลยสังจมนั่นนะ่ะเหน่าเฟะอ,อ,อ,อยู่ในวัฏจขกงกาเนี่จะว่าไงเราต้องการหรอือว่าเป็นคนเหน่าเฟะทำไมต้องการสู้ถึงทำไมต้องการก็สู้เมื่อสู้แล้วต้องมีทางชนะชน้ถึงจะแพ้มาขีดขั้นก็ตามมีทางชนะในขั้นหนึ่งจนได้ พอชนะครั้งนี้ต่อไปก็ชนะเรื่อยๆและชนะชนะชนะเรื่อยไปเลยจนกระทั่งไม่มีอะไรสรมาให้เราต่อสู้มันหมดประตูสู้เราชนะชนะอะไรชนะความขี้เกียจเพื่อความขยันคัากบพ้นจากทุกนี่แหละการแก้ปัญหาเรื่องความเกิดตาย มีแก้ที่ดวงใจมีจุดนี้เท่านั้นเป็นจุดที่ควรแก้ที่สุดเป็นจุดที่เหมาะสมอย่างยิ่งเป็นจุดที่ถูกต้องในการแก้แก้ที่ตวงน้นแก้ที่อื่นไม่ไม่มีทางแต่สําคัญนั้นหมายถึงตั้งกับตั้งกันก็แบกปัญหาปาเกิดพาตาพาทุกพาลำบากนั่นแหละบาปทุกนี้ไม่มีบาปบุญนี้มีก็เฉวยกันอยู่ทุกคนเออคําว่าบาปก็คือความเศร้าหมองความทุกข์เน่คาว่าบุญก็คือความสุข เพราะว่าไงมันจะมีอยู่ในหัวใจในกของคนทุกคนแล้วปฏิเสธกันไปไหนนั่นเป็นชื่อบาบาเอชื่อบุญนะชื่อความสุขนั่นแหละถ้าใั้นชื่อว่าบุญความทุกข์นั่นแหละชื่อว่าบาปผลของบาป<ม>ผลของความชั่วน<ม>ั่นก็มีอยู่ด้วยกันเราจะไปหาที่ไหนอีกนรกหรือไมมนรกก็ตามเอถอะถ้ามันทุกข์เราอยู่เต็มหัวใจแล้วใครอยากจะมาเกิดนี่มันรู้อยู่อย่างนี้จะไป ถามถึงหนึ่งนรกนั้นเรยกที่ไหนอีกมันเผาอย่ที่ไหนั้นมันก็ร้อนเช่นอย่าง,งไฟที้เราเนี่ยที้เขาตรงไหนก็ขี้เขาท,ที่มันต้องร้อนเหมือนกันหมดแต่ว่านรกหรือไม่นรกก็ตามใครก็ไม่ต้องการเพราะความทุกขันี้รู้อยู่กับตัวเพียงไฟขี้ก็ยังรู้แล้วแล้วจะไปหานลกที่ไหนอีกให้ร้อนยิ่งกว่าไฟนี้นะความสุกขก็รู้อยู่กับตัวแต่หาสวรรค์ที่ไหนให้มันเจอเถอะนนะเจอความสุข ซึ่งเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมเฉพาะอย่างยิ่งความสุขทางใจน,นับั้งจากความสงบเงย็นใจขึ้นไปเดิมหลักจนกระทั่งตั้งหลักตั้งฐา,านทองจิตได้แน่นหนามันคงภายในจิตใจแน่ใจในตัวเองอ่ายิ่งกว่านั้นให้หลุดพ้นไปไปถามมาที่ไหนสวค์นิพานไม่จําเป็นต้องถามเรารู้อยู่กับใจของเราเราเป็นเจ้าของอยู่แล้วเห็นชัดๆทองกันอยู่แล้วเวลานี้จะไปหาที่ไหนอีกชื่งมมที่ไหนเหงา ได้ตัวแล้วก็อยู่กับตัวใช่มีเท่านั้นพระนบงรุเจ้าไม่จะหลอกคนให้หยุดนั่นคํำนี้นเอาตัวจริงที่ตรงนี้การเป็จะทำเห็นไม่ช้นเสือ